เอส เอ บี ยู Buy สบาย เทคโนโลยีจำกัดมหาชนครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ขอมานะ บริการพาณิชย์ คือ เติมตู้เงินอัตโนมัติ อ๋อ เติมสบายพัด โอ้มันแข่งกับบุญเติมปะเนี่ย Wedding พัด อืม ตอนนี้ก็นิยมนะครับ นะ นิยมนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่สบายครับ โอ้รายย่อยถือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ รายใหญ่เป็นบุคคลถือเยอะเหมือนกันนะครับ อ่าไทยนิวอาร์ก็ยังอยู่นะนะ ถือเยอะนะ สองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นบุคคลเยอะกว่า งบการเงินสบาย โหนี่เริ่มเยอะละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ล้านนะ สินทรัพย์รวม สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ กำไรโต ห้าสิบเจ็ด ล้านไป หนึ่งร้อยสอง ล้าน โหกระโดดนะจ๊ะ เอา อี เจ็ด นะ ปันผลไม่มีเลย ใจร้ายจริงๆ ดูกราฟสบายครับ ราคาปัจจุบัน ห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทเก้าสิบสอง สตางค์ ไม่ต้องปรับไปทำเฟรมอื่นเลยครับ อันนี้เห็นเลย เห็นเลยนะครับ เข้าตลาดมา ปีที่แล้วเหรอ นะครับ โอ้มาถึงทางแท่งแดงเลย สร้างไฮไว้ สองบาทหกสิบสอง สตางค์ครับ และสร้างฐานเตี้ยสุดไว้บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ครับ ตอนนี้ราคาสูงสุดอยู่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ กี่เปอร์เซ็นต์ละ หก สี่ห้า กับบาทเจ็ดสอง หกจุดสี่ห้า ลบบาทเจ็ดสอง ได้ไหลคูณร้อยครับ ได้ไหลหาร หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่ากับ หุ้นขึ้นมา สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คุณสังเกตอะไรไหม เดี๋ยวผมให้ดูอย่างนี้ ตัวนี้ไม่ต้องตีเส้นเทรนเส้นกดก็ได้ครับ เพราะมันแทบจะตีไม่ได้ เพราะมันไซด์เวย์นานเนาะ แต่ขาขึ้นเขาเนี่ย ต้นเทรนเขานะ อันนี้ต้นเทรน ต้นทุนก็อยู่ประมาณสองบาทอ่ะสองบาทนะ ดูกันขึ้นนะ ปรับฐานไม่เยอะครับนิดเดียว ขึ้นย่อ sideway ขึ้น sideway ขึ้นย่อ sideway ขึ้นย่อขึ้นย่อ เริ่มหลุดตรงนี้ไหม เริ่มหลุดตรงนี้ไหม เออ ระวังนะระวังนะคนถือตัวนี้เราสบายระวังไม่สบายนะ นะครับ ชื่อหุ้นสบายนะคนถือไม่ค่อยสบายนะถ้าเกิดทุนหกบาทนะ นะครับ อ่าแนวรับแนวต้านครับ ซึ่งแนวต้านแน่ๆหกบาทสี่สิบห้าสตางค์นะ แนวต้านถัดมา ห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับหกบาทแล้วกัน แนวรับ ใกล้สุดห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ อยู่สี่บาทหก สี่บาทหกนะ แต่ผมจะตีตรงนี้ไว้ด้วย จริงๆแล้วถ้ามันหลุด ห้าบาทลงมาเนี่ย มันก็มุมมองไม่ดีละ สำหรับสบายนะหลุดห้าบาทไม่ค่อยสบายละอืม สรุปแผนสบายครับ แนวรับแรกห้าบาทยี่สิบห้าแนวรับถัดมาสี่บาทเก้าสิบหกแนวรับหลังพิมพ์ฝาสี่บาทหก ถ้าหลุดสี่บาทหกหรือหลุดห้าบาท ไม่สบายแล้วนะนะครับแนวต้านแรกห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ครับแนวต้านถัดไปหกบาทสี่สิบห้าถ้าผ่านได้นะผ่านได้เจอกันเจ็ดบาทเจ็ดบาทห้าสิบ แปดบาทแปดบาทห้าสิบช่องละห้าสิบสตางค์ครับ หุ้นมาสูงละ ดูระยะย่อหน่อย เพียคนทุนสูง นี่ไง ย่อมาทีละ ระยะย่อเส้นยี่สิบวันบอกว่าอย่าหลุดห้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์ ย่อนะย่อเฉยๆแต่ถ้าลงจริงๆเนี่ยต้องหลุดสองบาทเก้าสิบสามสตางค์ โอ้ยสมมติทุนหกบาทมารอหลุดสามบาทไม่ต้องดูแล้วพอร์ตถูกไหมไปเปิดบัญชีที่อื่น นะครับไม่ดูแล้วพอร์ตนั้นโยนทิ้งไป นะครับ เส้นยี่สิบวันบอกแบบนี้แล้ว เส้นเทรนขาขึ้นฝั่ง low ล่ะ บอกยังไง ตี low ไปหา low ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้คอม ตัวนี้ อ่า ตีเส้นเทรนขาขึ้นฝั่ง high แต่ตีไปก็ไม่ได้ใช้ดูนะครับ ให้แค่มันสวย อ่าให้แค่มันสวย ว่าเออมันขึ้นแบบนี้นะอะไรเงี้ย เส้นเทรนขาขึ้นฝั่ง low บอกว่า จะไม่สบายตอนหลุดห้าบาทห้าสิบ หุ้นสบายนะจะไม่สบายตอนหลุดห้าบาทห้าสิบ อันนี้คือหลุดเปลี่ยนเทรนเลย เปลี่ยนเทรนเลยนะนะครับประมาณนี้นะ ถ้าเราอยากรู้ว่า หุ้นตัวนี้จะขึ้นต่อไหมนะ คุณตี เส้นเทรนขาขึ้น เส้นเทรนขาลงฝั่ง high ไว้ อืม ถ้ามันเบรกเส้นเทรนขาลงฝั่ง high ได้นะ หุ้นนะ หุ้นนะ มันจะขึ้นต่อ มันจะขึ้นต่อเลย นะครับ มันจะขึ้นต่อเลย แต่ถ้ามันขึ้นไม่ไหวนะ คุณตีเส้นเทรน ขาลง ฝั่ง low ไว้ เดี๋ยวมันจะค่อยๆหลุดลงไปหา แล้วมันก็จะลงเป็นทรงแบบนั้นนะ ลงกันแบบงงๆ ทำไมยิ่งเข้ายิ่งลงวะ คือมันเปลี่ยนเทรนแล้วไง นะครับ บอกให้ว่าสบายเนี่ย ถ้าจะสบายจริงๆนะ ต้องไปยืนหกบาท แล้วยืนแบบเขียวเขียว เขียวเขียวเลยนะครับ ถึงจะดูดี ถึงจะมองขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้แบบกระโดดหลุดปุ๊บห้าบาทลงมาเนี่ย คือหลุดแล้วไม่เห็นไม่เห็นเลขห้าแล้ว เป็นแบบ เป็นสี่เก้าแปด สี่เก้าหกเนี่ย พยายามทำตัวให้ตัวเองสบายออกมาซะ จะได้สบายนะครับ นะครับ ผมไม่รู้ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะครับ วางแผนออกด้วยนะ ถ้าเกิดมันเริ่มหลุด ห้าบาทยี่สิบห้า แล้ว ห้าบาท นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ